ซื้อสร้างก็บ่มีเงินซื้อให้ขี่สิได้ขี่ม้าล่ะบัดนี้ไปไสมาไส <laughs> ขี่ม้าล่ะเฮา จักสิไปเฮ็ดอีหยัง ลำบากลำบนคัก <laughs> หาก็แกงสามจ้า จะก็ว่าไปเนาะ อีหลีเหรอเฮาสิได้ขี่ม้ายางแล้วเฮาบัดนี้ เงินมากับแพงเดี๋ยวนี้ควายแฮงแพงขี่ควายก็บ่ได้เด้ ควายก็ปั่นราคาซะเหลือเกิน โตบ่หน่อยแสนบ่หน่อยล้านบ่มีปัญญาซื้อควายขี่ดอกเฮา สิได้ขี่ม้าล่ะคือม้าก็แล้วเลย รถนี่ก็ขี่บ่ได้ ได้ค่างวดก็พอแห้งแล้วมันจะจังค่าน้ำมันตกไกลก็เก่าอีก อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะร้อยเอ็ด อยู่เมืองเกินร้อยขายตำบักหุ่งปิ้งไก่ อยู่แยกทางออกไปว่าปีค่ะ เงียบเงียบอ้ายเอ้ยก็เลยมาหาหมู่นางเว้านี่ล่ะ ขายของคือเล่นแค่หน่อยล่ะ ลงทุนซ้ำพฤหัส
เงินมันก็บ่อย
เอาตำปูปลาร้า
บ่ขายของก็จะสิไปเฮ็ดอีหยัง
ตำปูปลาร้าที่ตัว
จะสิไปซื้ออีหยังแลกแบงค์ย่อยมาให้นำแหน่
แบงค์ย่อย
แม่นแบงค์ร้อยได้แบงค์ร้อยไว้ถ้าทอนนำแหน่
จ้าเดี๋ยวไปเรียนหาปลากัน น่ะเขาเรียกปลาผม ยาย
เอาแลกมา 3,000
ยายมายาย
ฝ่าวไปฝ่าวมาเด้อ ฝ่าวไปฝ่าวมาเด้อพี่หนู แม่ค้างามคักมาเบิ่งตัวจริงเด้อค่ะ มีดหลายอายเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยสิพาชม ข่อยสิพาชมร้านข่อย พาชมร้าน บ่มีหม่องนั่งเลยเด้นี่ตอนนี้ มีแต่หม่องนอน บ่มีหม่องนั่งเลยตอนนี้ พาชมร้าน ซุ่มกะหลาย ซุ่มนี่เฮ็ดบอกเลิศบอกอย่างงามอลังการ เบิ่งซุ่ม